เสรีไทยยางยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ เรามารีวิวสินค้าดีสินค้านำเข้าจาก น้ำมันเครื่องเกรด หนึ่งหมื่นห้าพัน โลสังเคราะห์แท้นำเข้าจากต่างประเทศค่ะคุณลูกค้า จัดโปรโมชั่นคู่กับ ซิกฟลัชชิ่งนะคะ ผลิตภัณฑ์ล้างห้องเครื่องค่ะคุณลูกค้า ฟลัชชิ่งสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณลูกค้าโปรโมชั่นจับชุดคู่กันอยู่นะคะ มีน้ำมันเครื่อง สี่ ลิตรค่ะคุณลูกค้า ฟลัชชิ่ง สี่ กระป๋องค่ะคุณลูกค้า และแถมฟรีอีกไส้กรองนะคะคุณลูกค้า ชุดนี้พิเศษอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า
Tell me your problems, I'll chase them
ใช้แล้วเครื่องยนต์สะอาดดูเหมือนใหม่อยู่เสมอ เครื่องเงียบประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะคุณลูกค้า
When I see your monsters,
โตโยต้ายาริสคันนี้บอกว่าแนะนำให้ผมหน่อยเครื่องผมมันรู้สึกว่าไม่ค่อยสะอาดกินน้ำมันมากเลย ก็เลยจัดไปหนึ่งชุดค่ะคุณลูกค้า ราคาโปรโมชั่นเพียงชุดละ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าฟรีค่าบริการค่ะคุณลูกค้า
I'll be your
น้ำมันเครื่องเบสออยล์กรุ๊ปสามเลยนะคะนำเข้าจากต่างประเทศค่ะคุณลูกค้าสนใจ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม เก้า สาม หก เจ็ด หก ค่ะคุณลูกค้า
So brave and chase them all.
ขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามาชมรีวิวค็อกพิทเสรีไทยทุกๆวันนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ